ครับสวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Technical Talk นะครับทุกวันศุกร์เวลา 11 โมงนะครับก็มีผมกมลเดช ชูจิตต์นะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับวันนี้ก็ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ Technical นะครับว่า ในตลาดต่างประเทศแล้วก็ ตัวของ Commodities นะครับค่าเงินนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำราคาน้ำมันนะครับรวมไปถึง Set Index แล้วก็ sector เด่นประจำสัปดาห์รวมไปถึงหุ้นรายสัปดาห์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปกันที่ตัวของตลาดหุ้นต่างประเทศตลาดแรกเลยก็คือของ ตัวของดาวโจนส์นั่นเองนะครับเราไปดูกราฟตัวของดาวโจนส์กันก่อนนะครับว่าภาพการเคลื่อนไหวของ ดาวโจนส์นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงตัวของ การเคลื่อนไหวของดาวโจนส์ในกราฟนั้นก็มีปัจจัยอะไรที่เราควรจะต้องติดตามบ้างก็ เป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามในเรื่องของ debt ceiling ก็ล่าสุดที่เช็คมาล่าสุดก็เรียกได้ว่ามีการโหวตผ่านในสภาแล้วก็เหลือเพียงแค่การรับรองจากทางประธานาธิบดีไบเดนเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น sentiment เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็รวมไปถึงทั่วโลกด้วยก็จะลดแรงกดดันนะครับในเรื่องของภาระหนี้ครับของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับก็เป็นผลบวกกับตลาดหุ้นทั่วโลกครับแล้วก็ ทีนี้ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่ มีการรายงานกันออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ISM นะครับตัว PMI ของอเมริกาล่าสุดออกมาก็เรียกว่าซอฟต์กว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับก็ ทำให้แรงกดดันในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนั้น มันก็น้อยลงนะครับล่าสุดก็โอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 23% แล้วโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย จะลดลงมาที่ 23% นะครับในคืนวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแรงผ่อนคลายให้กับตลาดหุ้นเหมือนกันนะครับก็ทีนี้เราไปดูตัวของ ตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับว่ามีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างครับก็ ล่าสุดที่ได้ recommend ไว้นะครับก็ มองว่าตลาดนั้นมีภาพ sideway down ลงมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็มีภาพ sideway down ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาแต่ไปทำจุดต่ำไว้ที่ 32586 นะครับแล้วก็ไม่ได้ลึกลงไปตามแนวรับที่วางไว้แต่ก็ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เริ่มมีภาพของการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับในลักษณะที่เป็น technical rebound นะครับก็ จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของดาวโจนส์นะครับก็ ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ downtrend channel นะครับที่เป็นกรอบขาวนะครับที่เห็นในชาร์ตนะครับแล้วก็ เริ่มมีภาพของการฟื้นตัวนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับก็เป็นด่านสำคัญที่ ต้องทำผ่านขึ้นไปให้ได้นะครับการทำผ่านขึ้นไปก็จะเริ่มมีภาพของการ Technical Rebound ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะขยับแนวต้านขึ้นนะครับในที่บริเวณ 33,000 จุดนะครับแล้วก็ตัวของ 33650 นั่นเองนะครับก็บริเวณดังกล่าวก็จะเป็นโซนที่ มีโอกาสที่จะเกิด Technical Rebound ขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่ผ่านตัว 200 วันขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวของแนวรับนะครับแนวรับก็จะขยับไปที่ low นะครับ low ก็คือ ขยับขึ้นมาที่ low 32586 นั่นเองส่วน แนวที่เป็นแนวที่เป็นแกลบนะครับด้านบนด้านล่างนะครับก็ อยู่ที่บริเวณ 32432 นะครับเพราะฉะนั้น32586 32432 ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรองรับให้กับดาวโจนส์ในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านั่นเองนะครับก็ให้น้ำหนัก Technical Rebound นะครับมากกว่าที่จะลงมา test ที่บริเวณแนวรับด้านล่างนะครับก็ ภาพก็ยังคงมีลักษณะ sideway down อยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีภาพดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสให้นักลงทุนได้ปรับพอร์ตอะไรกันได้นะครับ ส่วนตัวของ S&P นะครับ S&P ถือว่าเล่นได้ดีกว่าดาวโจนส์นะครับแล้วก็ ตัวของ S&P นั้นมีภาพในลักษณะที่เป็น Sideway up ขึ้นมานะครับในกรอบขาวที่เห็นในชาร์ตนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าขยับขึ้นชนแนวต้านที่ได้วางเอาไว้นะครับที่ ประมาณ 4,200 นะครับก็ขึ้นมาทำจุดสูงไว้ที่ 4232 นั่นเองนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นภาพ Sideway up นะครับแล้วก็ ยังอยู่ในกรอบ ขยับขึ้นอยู่นะครับก็ เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราขยับแนวต้านขึ้นนะครับก็ขึ้นมาที่บริเวณ 4270 แล้วก็ ไฮเดิมของเขาที่เคยทำเอาไว้นะครับ ในอดีตก็คือ 4325 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวต้านที่ขยับขึ้นนะครับส่วนแนวรับนะครับแนวรับก็ขยับขึ้นเช่นกันนะครับลงมา ที่บริเวณ 4156 นะครับแล้วก็ บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันครับ 4128 นั่นเองนะครับ 4156 4128 ก็จะเริ่มทำหน้าที่เป็นแนวรองรับให้กับตัว S&P 500 นะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้า ก็ภาพดีกว่าดาวโจนส์แล้วก็มีลักษณะที่ sideway up ขึ้นนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวของ NASDAQ กันบ้างนะครับ NASDAQ เองก็เรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างที่เคยได้เรียนไปในช่วง 1-2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่า NASDAQ เองนั้นมีลักษณะที่ outperform ในด้านของดาวโจนส์และก็ S&P มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เราได้ recommend buy ตั้งแต่ช่วง 13,000 จุดแล้วนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาที่ทดสอบล่าสุดอยู่ที่บริเวณกรอบบนของ Uptrend Channel กรอบขาวนะครับ แล้วก็ดีกว่าแนวต้านที่วางเอาไว้เล็กน้อยนะครับ แนวต้านที่วางเคยได้วางเอาไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คือ 14,300 นั่นเอง ขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบนี้อยู่ที่ 14520 นะครับ ก็ เป็นภาพที่ดีแล้วก็ ยังมีโอกาสที่ขยับขึ้นต่ออยู่นะครับ การ ก็เป็นอีกเหตุผลที่ต้องขยับแนวต้านขึ้นนะครับ ไปที่บริเวณ gap ด้านบนนะครับ gap ด้านบนที่ 14782 นะครับ แล้วก็กรณีที่ทำผ่าน gap ด้านบนขึ้นไปนะครับ ก็จะมี แนวต้านที่ 15161 นั่นเองนะครับ ก็เป็นบริเวณ 15,100 ก็จะเป็นแนวต้านหลักสำคัญนะครับก่อน ถ้าหากกรณีที่สามารถผ่าน gap ที่บริเวณตัว 14782 ขึ้นไปได้ อันนี้ก็จะเป็นแนวที่วางเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตลาดเริ่มที่จะเล่นในลักษณะที่เป็นขาขึ้นที่มีลักษณะที่มีความชันขึ้น แต่แน่นอนครับเมื่อตลาดเริ่มมีความชันขึ้นครับ ความที่เราต้องระมัดระวังมากขึ้นนั้น ก็ต้องมีสูงขึ้นเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าแนวรับนั้น เรียกว่าตลาดนั้นเริ่มวิ่งหนีแนวรับขึ้นไปค่อนข้างไกลนะครับ แนวรองรับขยับขึ้นนะครับ แนวรองรับก็อยู่ที่บริเวณเส้น 10 วันครับ 14,000 จุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวของแกลบ ที่ เคยเปิดขึ้นมาครับ 138 13812 นั่นเองครับ 14,000 13812 ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรองรับให้กับตัว NASDAQ นะครับในช่วง สัปดาห์ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ NASDAQ นั่นเองครับ ก็เรียกว่ามีโอกาสขยับขึ้น แต่ก็ กลยุทธ์ก็ต้องเริ่มที่จะต่อรองตามแนวรับบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า มันราคามันเริ่มขยับหนีแนวรับค่อนข้างไปไกลพอสมควรนะครับ ก็เริ่มจะต้องระมัดระวังเรื่องของแรงขายทำไรเนื่องจากว่าการขยับขึ้นในรอบที่ผ่านมาก็เริ่มขึ้นมาชนตัวของกรอบบนของ Uptrend Channel แล้วนะครับ ในทางเทคนิคเองก็เริ่มที่จะมี Overbought เข้ามาแล้วด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตลาดหุ้นอเมริกานั่นเองนะทั้งดาวโจนส์ S&P แล้วก็ตัวของ NASDAQ โดยที่มี NASDAQ นั้น outperform อยู่นะครับ เราไปดูกันที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างครับตัวของ DAX นั่นเองนะครับ DAX เองก็ จากที่ได้เรียนในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า DAX เองมีลักษณะที่เป็น Island Reversal Top นะในทางเทคนิคก็คือมีการเปิด gap นะครับที่ด้านบน2หลายครั้งนะครับด้านบนนะครับเริ่มเป็น gap แล้วก็ กลายเป็นว่าบริเวณ gap นั้นก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับกดดันให้ตัวของ DAX นั้นมีการปรับฐานลงมานะครับก็ปรากฏว่าปรับฐานลงมาแล้วก็ลงมาใกล้เคียงกับบริเวณแนวรับที่วางไว้ครับลงทำจุดต่ำสุดรอบนี้ที่ 15629นะครับแล้วก็เริ่มที่จะมี Technical Rebound เกิดขึ้นบ้างเหมือนกันนะครับจาก ภาพรวมก็ คือในภาพใหญ่ยังคงเป็น Sideway up อยู่ในกรอบใหญ่นะครับแต่ว่าใน short term เนี่ยก็จะมีภาพของการเกิด correction ได้อยู่นะครับแล้วก็ แนวต้านนะครับแนวต้านของตัว DAX นั่นเองก็คืออยู่ที่บริเวณ16079นะครับแล้วก็16143ก็จะเป็นโซนครับที่ยังคง cap ตัวของแนวต้านเอาไว้นะครับและส่วนของแนวรองรับนะครับแนวรองรับก็ จะอยู่ที่15629แล้วก็ ขยับขึ้นมาที่บริเวณ 15,500 นั่นเองนะครับก็เป็นโซนแนวรับนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าอาจจะมีภาพในลักษณะที่จาก sideway down อาจจะขยับมาเป็น sideway นะครับแล้วก็มีโอกาสดีดตัวได้บ้างตามแนวต้านครับก็ยังเป็นจังหวะให้ปรับพอร์ตกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของ DAX นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เราไปดูตัวของตลาดหุ้นจีนกับฮั่งเส็งกันบ้างครับไปดูตลาดหุ้นจีนก่อนนะครับตลาดหุ้นจีนเองก็ เรียกได้ว่าตอบรับกับการผ่าน การโหวตในเรื่องของ Debt Ceiling ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ มีการขยับขึ้นนะครับเกิด Technical Rebound ขึ้นมานะครับกลับมาอยู่ในกรอบ Downtrend อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หลุดไปค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับแล้วก็ ลงมา ต่ำสุดในรอบนี้ที่3781ใกล้เคียงกับแนวรับที่วางไว้นะครับแล้วก็ ภาพก็ยังคงเป็นลักษณะที่เป็น Sideway Down อยู่นะครับแล้วก็ทำให้ ตัวของกรอบ Sideway Down นั้นมีการขยับนะครับมีความชันขึ้นนะครับแล้วก็ จะเห็นว่า ตลาดหุ้นจีนครับเริ่มที่จะเล่น Sideway Down นะครับ ชันขึ้นแต่มีภาพของการเกิด Technical Rebound ในกรอบ นะครับก็จังหวะในการดีดตัวขึ้นก็จะเป็นโอกาสให้ปรับพอร์ตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวของแนวต้านครับแนวต้านของตัวจีนเองก็3903นะครับแล้วก็ บริเวณกรอบบนของ กรอบบนของ Uptrend Channel Downtrend Channel นะครับก็คือ บริเวณ 3937 นั่นเองนะครับก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวของแนวรองรับนะครับแนวรองรับขยับขึ้นเล็กน้อยครับที่บริเวณจุดต่ำที่ทำเอาไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 3781 แล้วก็ ตัวแกลบนะครับตัวแกลบยังคงไว้ที่เดิมที่ 3736 นั่นเองนะครับ 3781 3736 ก็จะเป็นแนวรับของ ตัว CSI 300 ในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าก็ เรียกได้ว่าเป็นภาพ Technical Rebound ใน Downtrend นะครับ ตัวของฮั่งเส็งเองก็มีภาพคล้ายกับตลาดหุ้นจีนนะครับแล้วก็มีการเกิด Technical Rebound ขึ้นเหมือนกันนะครับในกรอบ Downtrend นะครับแล้วก็ ฟื้นตัวขึ้นมาพยายามจะขึ้นมาทดสอบตัวเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันครับก็การยืนได้ที่บริเวณดังกล่าวก็จะเป็น sentiment เชิงบวกให้เกิด Technical Rebound ต่อนะครับ แนวต้านนะครับแนวต้านก็คือ จุด ที่เป็นแกลบเหมือนกันครับ19363นะครับ19363แล้วก็บริเวณกรอบบนของตัว downtrend ด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันด้วยนะครับอยู่ที่บริเวณ196 19,630 นะครับ 19,630 ก็จะเริ่มทำหน้าที่เป็นแนวต้านกรอบบนของ downtrend นะครับ ส่วนแนวรองรับนะครับแนวรองรับก็คือ low ที่ทำเอาไว้นะครับก็คือ 18044 นะครับแล้วก็ บริเวณ high ที่1775บริเวณ 17759 นั่นเองนะครับ18044 และ 17759 ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรองรับนะครับ ก็การเกิด Technical Rebound ในกรอบ Downtrend ก็จะเป็นจังหวะให้นักลงทุนสามารถปรับพอร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับก็เรียกได้ว่าตัวของอเมริกาเองค่อนข้างที่จะ outperform ตลาดหุ้นโลกอยู่นะครับแล้วก็ ส่วน จีนกับฮั่งเส็งก็ค่อนข้างที่จะ underperform แต่ว่าเริ่มมีภาพของการ technical rebound กลับเหมือนกันครับตัว DAX เองก็เริ่มออกด้านข้างนะครับแล้วก็จังหวะในการเกิด technical rebound ก็ยังเป็นจังหวะให้สามารถปรับพอร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น มุมมองตลาดหุ้นต่างประเทศ ในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับแล้วก็ทีนี้เราไปดู ตัวของ Dollar Index กันบ้างนะครับ Dollar Index นั้นมีภาพเป็นอย่างไรบ้างก็ จากการที่เราประเมินในช่วงสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มองว่า Dollar Index เมื่อผ่านตัวของ Downtrend Line ก็จะมีภาพของการแกว่งตัวขึ้นนะครับก็ปรากฏว่าแกว่งตัวขึ้นมาตลอดนะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงไว้ที่ 104.69 104.7 นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ถึงแนวต้านที่วางไว้แต่ก็ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เริ่มมีแรง take profit ลงมานะครับจากประเด็นต่างๆที่เข้ามานะครับในกระทบกับตัวของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับ ก็ทำให้เริ่มมีแรงขายทำไรในตัวของดอลลาร์บ้างนะครับทำให้ ปัจจุบันนี้เริ่มเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับก็การปิดที่ระดับต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันก็จะทำให้เกิดแรงขายทำไรมากขึ้นนะครับก็โอกาสที่จะ soft ลงนั้นมีนะครับแล้วก็ ตัวของแนวรองรับของตัว ดอลลาร์นะครับดอลลาร์เองก็อยู่ที่บริเวณ 102.96 นะครับแล้วก็แนวรับขยับลงมานะครับที่ 102.4 นะครับก็จะเป็นแนวรองรับให้กับดอลลาร์ index นะกรณีถูกแรงขายทำไรต่อเนื่องนะครับลงมาก็เป็นแนวรองรับดังกล่าวนะครับแล้วก็ตัวของแนวต้านขยับลงมาเช่นเดียวกันครับที่ high ของเขาที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ 104.7 นั่นเองแล้วก็ 105 นะครับ 104.7 105 ก็จะเป็นแนวต้านของ Dollar Index นะครับก็มีภาพในลักษณะ short term correction ลงมานะครับ ทีนี้จะส่งผลอะไรกับตัว commodities บ้างนะครับก็ ไปดูกันที่ราคาทองคำนะก็ พอ Dollar Index มีภาพ soft ลงนะครับก็ส่งผลให้ราคาทองคำเริ่มมีการดีดตัวขึ้นทันทีนะครับจากการที่ราคาทองคำถอยมาก่อนหน้านี้จากที่เราได้มีมุมมอง ของการเกิด correction ในเรื่องของราคาทองคำมานะครับแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดรอบนี้ไว้ที่ 1932 นะครับ ไม่ถึงแนวรองรับที่วางไว้นะครับที่ 1920 แล้วก็เริ่มพลิกกลับขึ้นมานะครับจุดสังเกตก็คือตัวของ บริเวณ ที่เป็นแนวที่เป็นเรียกว่า up trend line นะครับ up trend line เนี่ยบริเวณลูกศรสีเขียวเนี่ยก็จะเห็นว่าทำหน้าที่เป็นแนวรองรับได้ดีนะครับแล้วก็พอลงมาทดสอบที่บริเวณเส้น up trend line ที่นี้ก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ทำให้ภาพเริ่มที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็น sideway up ได้นะครับแล้วก็ตัวของ ถามว่าแนวต้านขยับขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่บริเวณ 2,000 จุดนั่นเอง2,000 เหรียญนั่นเอง 2,000 เหรียญแล้วก็ตัวของ 2018 นะครับ2,000 เหรียญ2018 เหรียญก็จะเริ่มทำหน้าที่เป็นแนวต้านของราคาทองคำแล้วก็มีภาพอิงเชิงขึ้นทดสอบแนวต้านในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ตัวของแนวรับขยับขึ้นนะครับแนวรับขยับขึ้นมาที่1953นะครับ1953แล้วก็ตัวของ บริเวณ 1940นั้น1940 นั่นเองนะครับบริเวณ 1940 1953 1940 ก็จะเริ่ม ทำหน้าที่เป็นแนวรับให้กับราคาทองคำนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าก็มีภาพที่ฟื้นตัวกลับนะครับในลักษณะที่ sideway up ขึ้นนะครับส่วนราคาน้ำมันครับก็ไปดูกันที่ตัวของ Brent ครับก็จะเห็นว่า Brent นั้น เรียกได้ว่าตอบสนองกับดอลลาร์ได้น้อยกว่าทางราคาทองคำนะครับเนื่องจากว่ามีปัจจัยในเรื่องของ demand supply เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ยังต้องมีการติดตามในเรื่องของการประชุมของตัว OPEC Plus ในช่วงวันที่ 4 มิถุนายนด้วยในเรื่องของการกำหนดทิศทางของ supply นะครับแล้วก็ แต่แน่นอนว่าลงมา เมื่อลงมาตามแนวรับที่วางเอาไว้นะครับในบริเวณที่เป็น low เก่าๆนะครับก็เริ่มที่มีการฟื้นตัวกลับนะครับจากปัจจัยหนุนในเรื่องของดอลลาร์ที่ soft ลงนะครับก็ ฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่ยัง ไปได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็ตัวของแนวต้านครับก็อยู่ที่เรน 77.75 นะครับแล้วก็ตัวของ 78.7 นั่นเองนะครับ 77.75 ถึง 78.7 ก็จะเป็นโซนของแนวต้านนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวของแนวรับนะครับมีการขยับ ตัวของแนวรับก็ 71.66 นะครับแล้วก็ 70.13 นะครับก็เป็นแนวรองรับให้กับราคา Brent นะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับแล้วก็ ให้น้ำหนักทางทิศทางไหนก็มีน้ำหนักทิศทางที่เป็น technical rebound นะขึ้นไปทดสอบแนวต้านมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของตัวของราคาน้ำมันนะครับ แล้วไปดู จุดที่สำคัญของบ้านเรานะครับก็คือเรื่องของค่าเงินบาทเองนะครับค่าเงินบาทเองเนี่ยต้องบอกว่า มีทิศทางล้อไปกับดอลลาร์ทิศทางที่ลักษณะสวนทางกับตัว Dollar Index นั่นเองนะครับเวลาที่ Dollar Index นั้นปรับขึ้นนะครับก็ตัวของค่าเงินบาทเองก็จะอ่อนค่านะครับ และในเมื่อช่วงวัน2วันที่ผ่านมาที่ Dollar Index เริ่มที่จะ soft ลงนะครับ ค่าเงินบาทก็เริ่มกลับมาแข็งค่าเล็กน้อยก็ ส่งผลให้เริ่มมาพักที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับ โอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าก็ยังมีนะครับถ้าเกิดดอลลาร์ soft ต่อเนื่องนะครับซึ่งก็มีโอกาสในทิศทางนั้นมากกว่านะครับแล้วก็ การ ขยับตัวของ แนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ 34.4 นะครับ 34.4 แล้วก็ตัวของ 34.25 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวรองรับที่มีโอกาสลงมาแข็งค่าลงมาได้เหมือนกันนะครับที่บริเวณแนวรับดังกล่าวนะครับส่วนแนวต้านก็จะขยับ ไว้ที่บริเวณจุดสูงที่เคยทำเอาไว้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ 34.89 นั่นเองครับแล้วก็ กรณี มีขึ้นไปก็จะเป็น 35 เหรียญ35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้ก็เป็น 34.89 35 นะครับจะเป็นแนวต้านในช่วงของสัปดาห์ข้างหน้าก็จะเริ่มเห็นว่า โมเมนตัมในการที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องนั้นมัน soft ลงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะเริ่มลักษณะ sideway ออกด้านข้างบ้างนะครับ ตามปัจจัยที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ของค่าเงินบาทนะครับ ซึ่งก็ถามว่าอาจจะสนับสนุนการ มีเกิด Technical Rebound ของ Set Index ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวของ Set Index นะครับว่า Set Index นั้น มีภาพเป็นอย่างไรบ้างครับ Set Index เองก็ ต้องบอกว่าภาพก็ยังเป็น sideway down ลงมาเพียงแต่ว่า เริ่มที่มาจะมี Technical Rebound ขึ้นเหมือนกันนะครับ จากการที่ ถ้าไปดูตัวเครื่องมือตัว MACD เนี่ย ตัว เรียกว่าเกิด positive divergence ต่อเนื่องขึ้นมานะครับ ก็มีโอกาสที่ SET Index จะฟื้นตัวนะครับ ถึงแม้จะยังไม่สามารถที่จะผ่าน downtrend line ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวอยู่นะครับ ก็ ต้องลุ้นกันว่าสามารถที่จะขึ้นมา ตัว test ตัว downtrend line ขึ้นมาได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับ ตัวของแนวต้านครับ อย่างที่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราวางเอาไว้ที่ 1542 1550 ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็ ทีนี้เรามาดูครับในกรณีที่ Technical Rebound เกิดขึ้นเนี่ย ตัวของแนวต้านหลักในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าครับก็จะอยู่ที่ 1545 นะครับ 1545 แล้วก็ กรณีที่ผ่านขึ้นไปได้ก็จะ 1560 นะครับกรณีเบรกผ่าน downtrend line 1560 นะครับแต่แนวต้านหลักยังเป็น 1545 อยู่นะครับกรณีที่ไม่ผ่านก็ยังเป็นจังหวะในการลด คนที่ซื้อเก็งกำไรเล่นรอบมาก็จะเป็นจังหวะการ take profit เล่นรอบสั้นไปก่อนนะครับ ส่วนแนวรับนะครับแนวรับก็ เรียกได้ว่าขยับขึ้นนะครับจากช่วง จากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือจะอยู่ที่ range 1518 นั่นเอง 1518 แล้วก็ขยับขึ้นมาที่ 1507 นะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพใหญ่ยังคงโดนกดดันจากตัว downtrend แหละแต่ว่าในภาพสั้นนั้นเริ่มมีโมเมนตัมเชิงบวกเข้ามาครับแล้วก็จะมี technical rebound ได้นะครับแล้วก็ คิดว่ายังคงเล่นอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านที่กำหนดครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของที่เป็น sector นะครับที่เป็น sector เด่นนะครับในสัปดาห์นี้ครับว่า ตอนนี้เรามองตัว sector ไหนนะครับเป็น sector เด่นบ้างนะครับก็ sector เด่น ของสัปดาห์นี้ที่เด่นๆเลยก็จะเริ่มมีตัวอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาครับเรียกได้ว่าอยู่ในช่วง กรอบบนสุดของ leading zone เลยนะครับตัวของ electronic sector นะครับแล้วก็ มีแฟชั่นเข้ามานะครับมี กลุ่ม auto นะครับกลุ่ม food นะครับ ทีนี้เราก็จะเลือก ที่เราจะโฟกัสก็คือจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่อยู่ใน leading zone แล้วก็ตัวของ food ที่ก็ยังคง เรียกได้ว่าเลี้ยงตัวได้อยู่ใน leading zone ครับก็ มีโอกาสที่ยังคง outperform set index อยู่นะครับและทีนี้เราไปดูว่าเราจะมีหุ้นไหนที่เป็นหุ้น top pick ใน2กลุ่มนี้บ้างนะครับเราไปดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือตัวของ HANA นั่นเองนะครับ HANA ก็จะเป็น top pick ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเห็นว่าตัวของ HANA นั้น เรียกได้ว่ามีการเล่นผ่านตัวของ downtrend line เส้นเหลืองขึ้นมานะครับทำให้เกิดโมเมนตัมเชิงบวกนะครับแล้วก็เริ่มมีการขยับขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะยังขาดตัวของปริมาณการซื้อขายยังไม่โดดเด่นนักนะครับก็ มองว่าจังหวะที่ในการถอยลงมาตามแนวรับยังเป็นโอกาสในการซื้ออยู่นะครับ แนวรับของตัว HANA เองก็อยู่ที่ 42.5 แล้วก็ตัวของ 41 บาท 41 บาทนั่นเองนะครับต่ำกว่า 40.75 ก็จะเป็นจุดในการ stop loss นะครับแล้วก็ตัวของแนวต้านครับแนวต้านจะอยู่ที่ 46 บาทแล้วก็ตัวบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะฮะ อยู่ที่ 48.5 นั่นเองนะครับ แนวต้าน 46 นะครับแล้วก็ 48.5 ก็ เป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านหลักของตัว HANA ในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับก็ ถามว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นมากกว่านะครับการที่จะลงมา correction อีกครั้งหนึ่งครับก็มีภาพในลักษณะที่เป็น sideway up แล้วก็เป็น top pick ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับคราวนี้ดูถัดไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของ SNNP นะครับ SNNP ก็จะเป็น top pick ในกลุ่มของอาหารนั่นเองนะครับในหมวดอาหารเองก็มาดูภาพการเคลื่อนไหวของ SNNP นะครับก็จะเห็นว่าตัวของ SNNP นั้นมีการเบรกผ่านตัวของ downtrend line ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะทำให้ภาพการเคลื่อนไหวเริ่มจะเป็น sideway up ขึ้นนะครับ โอกาสที่จะเป็น sideway up ในกรอบข่าวนั้นมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ จะมี room ให้ขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้านหลักที่ 27 บาทนะครับกรณีผ่านขึ้นไปได้ก็อยู่ที่ 28.5 นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวต้านที่มีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับก็คือ 27 28.5 ครับส่วนแนวรองรับนะครับแนวรองรับก็คือ ขยับ ขึ้นมาเช่นเดียวกันอยู่ที่ 25 บาทแล้วก็ 24.2 ครับต่ำกว่า 24 เป็นจุดให้ stop loss ครับก็เรียกว่ามีภาพ sideway up เช่นเดียวกันกับตัวของ HANA นะครับอันนี้ก็จะเป็น top pick ประจำกลุ่มนะครับก็คือตัว HANA SNNP นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมเอามาฝากนักลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครมีคำถามก็สามารถที่จะเข้ามาถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวของ Com7 เองนะครับ Com7 ก็เรียกว่ามีแนะนำไปอยู่ใน Technical Focus นะครับแล้วก็จุดสังเกตก็คือจุดที่มีการเบรกผ่านตัวของ Down Trend Line นะครับ Down Trend Line เส้นสีเหลืองเนี่ยเริ่มมีการที่จะเบรกผ่านขึ้นมาครับทำให้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็น Sideway Up ได้เหมือนกันนะครับ จุดที่เป็นแนวต้านหลักนะครับของตัวของ Com7 เองก็ อยู่ที่บริเวณ ก็จะมี 30 บาทก่อนนะครับ30 บาทนะครับ30 บาทแล้วก็ตัวที่ 31 บาทนั่นเองก็ 31 ก็จะเป็นแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับก็จะเป็นแนวต้านหลักที่ตรงนั้นนะครับโอกาสขึ้นทดสอบ 30 31 ก็มีนะครับแล้วก็ตัวของแนวรองรับครับจะค่อยๆขยับขึ้นมาครับจากบริเวณ 28 นะครับแล้วก็ 27 25 นั่นเองนะครับต่ำกว่า 27 ก็เป็นจุดในการ stop loss นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตัวของ Com7 เริ่มที่จะทำในลักษณะ reversal pattern ในลักษณะที่เป็น invert head and shoulder นะครับจากภาพที่เห็นนะครับแล้วก็เริ่มขยับขึ้นจากไหล่ขวานะครับยังขาดในเรื่องของปริมาณการซื้อขายที่จะเข้ามาสนับสนุนนะครับก็ถ้าปริมาณซื้อขายเริ่มเร่งตัวก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวดังกล่าว ตอนนี้ก็ไม่มีคำถามแล้วนะครับสำหรับTechnical Talk ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับทุกวันศุกร์เวลา 11 โมงนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Technical กันนะครับวันนี้ผมกมลเดช ชูจิตต์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ